สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอ้วน ID นะครับ คนเดิม เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการ ซีลของเหลว
ซีลของเหลว ซีลของเหลว
ซีลของเหลวตัวนี้นะครับอ่าซึ่งเป็นสินค้าที่ลูกค้าส่งมาให้ทางเรา ก็คือเจ้าตัวซอสนั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองดูกันซิว่า ถ้าผมเอาเจ้าตัวซอสตัวนี้เนี่ยเข้าไปในเครื่อง ไอ ดี วี สาม เจ้าตัวเล็กเนี่ยที่ลูกส่วนมากจะเป็นที่ลูกค้าสนใจ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลย ขั้นแรกนะครับ ผมจะทำการเอาสินค้าเจ้าตัวนี้ครับไปวางบนบาซีเลยครับผม เราจะวางบนนี้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นครับเราจะมาดูที่หน้าจอหน้าจอนะครับ หน้าจอเจ้าตัวเครื่องนะครับ เราจะมาดูที่การตั้งค่าครับ เวลาในการดูดนะครับ เวลาในการดูดผมจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบหก ครับผม ต่อไปนะครับ เวลาในการซีลครับผม ผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดหก แล้วเราก็จะทำการปิดฝาเลย เราดูกัน รอจนกว่ามันปิดฝารอจนกว่าจะทำเสร็จแล้วเราเปิดฝาขึ้นนะครับ เราจะรอดูกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับของอ่าการซีลของเหลวก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ แล้วเราแล้วเราดูซิว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไร ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ